เอาละค่ะ 17:34 น.กลับมามองรอบด้านอย่าลืมนะคะที่ชมอยู่ตี 4:30 ถึงตี 5:30 ได้รีรันนะคะตอนนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญเพิ่มอีกท่านหนึ่งเมื่อกี้แอบไปดอมดมฝีมือท่านมาจากในห้องแต่งตัวอยู่นะคะท่านอาจารย์ดร.เฉลียวเพชรทองค่ะท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เมื่อสักครู่นะอาจารย์มีคนแอบนินทาบอกเดินมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ที่ไหนอ๋ออาจารย์มาจากราชภัฏอาจารย์มาออกรายการเรื่องอะไรอ๋ออาจารย์ทำน้ำหอมแล้วหยุด
สวัสดีครับ
อาจารย์ทำน้ำหอมเหรอ โหนี่กาญจนบุรีทำน้ำหอมเหรอโอ้โห ไม่มีคนคาดคิดว่าน้ำหอมที่ให้เดินให้ดมทั่วเนี่ยมาจากกาญจนบุรีจริงๆอาจารย์เป็นอาจารย์ไม่ใช่เหรอคะอาจารย์ไม่ได้เป็นอาชีพทำน้ำหอมใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลยแล้วอาจารย์ไปยังไงมายังไงถึงมาทำน้ำหอมได้ค่ะขออนุญาตถาม
อาจารย์
เชิญเลยครับ
นะคะพี่ดำรง
คือ
อย่าลืมว่าผมเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยแห่งนี้รู้เรื่องหมดแล้ว
นะคะ อ๋อ
คุณหญิงเชิญเลยครับ
งั้นอาจารย์พี่ดำรงจะนั่งข้างนอกก่อน <laughs> อ๋อคอยเสริม
คอยเสริมที่อาจารย์พูด ขัดตกไป
เราจะได้นั่งกันอยู่2
นะครับ
ต่อ 2
ครับผม
อ่ะแล้วอาจารย์มาเริ่มต้นยุ่งเกี่ยวกับน้ำหอมได้ยังไงคะอาจารย์คะ
ครับผม คือเนื่องจากดอกโมกราชินีเนี่ยเป็นไม้หอม
ค่ะ
มันเป็นพืชใหม่ของโลก เป็นพืชใกล้สูญพันธุ์
อ๋อ ค่ะแล้วปลูกที่กาญหรือเปล่าคะปลูกที่เมืองกาญหรือเปล่าคะ
แล้วก็มี จริงๆแล้วเป็นพืชที่อยู่ในธรรมชาติจริงๆตอนนี้
อ๋อ
ที่เราสนใจเพราะว่าเดิมเนี่ยเป็นพืชที่เขาเจอที่อำเภอพุทธบาท
อ๋อสระบุรีสระบุรีเหรอคะอ๋อค่ะค่ะเอาแล้วมาค่ะ
จังหวัดสระบุรี ศาสตราจารย์ใช่ครับ ศาสตราจารย์ดรธวัชชัยสันติสุขท่านเป็นคนพบคนแรก
ค่ะค่ะ
แล้วก็ได้ขอพระราชทานนามจากสมเด็จพระนางเจ้าเนาะ ว่าเป็นโมกราชินี
ค่ะ กลิ่นโมกไม่เหมือนโมกทั่วๆไปเหรอคะอาจารย์คะ
ก็เลยเป็น อันนี้ไม่เหมือนโมกมันที่จริงสกุลใช่ฮะ
นั่นคือดอกที่เห็นในจอนั่นคือดอกครับ
นี่คือโมกราชินีไม่เหมือนโมกทั่วไปแต่หน้าตาก็คล้ายๆ
เป็น ใช่ครับ คือสกุล
คล้ายๆโมกเหมือนกันนะคะ
โมกมันนี้ลักษณะดอกก็ใกล้เคียงกัน
อ๋อคล้ายๆกันใช่ค่ะ
แต่ลักษณะบางอย่างที่เป็น ลักษณะทางกายภาพบางอย่างนี้จะต่างกันบ้างก็เลยเป็นคนละชนิดกัน
อ๋อเช่นเกสรตรงกลางนี่ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าดอกโมกมันจะไม่มีเกสรขนาดนี้
ตรงเกสรนี้ก็ใช่ครับลักษณะใบ ลักษณะเปลือกของลำต้นเนี่ย
อ๋อก็จะแตกต่างกัน
ก็เป็นเอกลักษณ์ของพันธุ์
ค่ะแล้วหอมมากเหรอคะอาจารย์
หอมเป็นหอมเฉพาะตัวด้วยลักษณะ
ไม่เหมือนโมกมันทั่วไปอ๋อ
ไม่เหมือนหมกมันฮะต่างกันเยอะเลย
ตอนนี้ปัญหาคือไม่ได้ออกตลอดปี
ค่ะ
มัน
ดอกไม่ได้ออกตลอดปีใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับมัน
ครับออกช่วงไหนครับอาจารย์ครับ
ที่จริง โดยหลักการคือประมาณช่วงมกราถึงมีนาบางทีก็บางปีก็เป็นกุมภาถึงเมษา
อ๋อก็ไม่แน่
อ๋อ
ไม่แน่นอนฮะช่วงในช่วงนี้
ไม่ตายตัวแน่นอน
ปลูกได้ไหมคะหรือต้องเก็บจากในป่า
ช่วง ตอนนี้ก็ปลูกได้อยู่ครับเพราะว่ายังไม่ได้เป็นพืชสงวน
อ๋อค่ะ
แต่ต้องไม่ไปเอาในวนอุทยานนะ
อ๋อ
วนอุทยานก็ยังอนุรักษ์ไว้
อ๋อยังอนุรักษ์ไว้และ
ฮะเพราะว่าเรา
ค่ะแปลว่าปลูกได้แค่บางเดือนเท่านั้นเองในรอบปี
ก็ จริงๆปลูกแต่ถ้าเราจะต้องการดอกก็คือได้ช่วงประมาณกุมภาถึงเมษา
ก็แค่3 เดือนเองนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นจะมีค่ามากเพราะว่าปีหนึ่งออกดอกแค่3
ใช่ครับปีละครั้งด้วย
เดือนเท่านั้นเอง
ใช่ครับอันนี้เป็นความยากลำบากที่สุดของการทำ
ครับ
อ๋
วิจัย
พืชยืนต้นหรือล้มลุกครับอาจารย์
อ
จริงๆเป็นพวกทรงพุ่ม
ทรงพุ่ม
ทรงพุ่ม
เตี้ยครับผม
แปลว่ากลุ่มเดียวกับโมกทั่วไปก็เป็นพุ่ม
เป็นสกุลเดียวกันนะเขาเรียกสกุลเดียวกัน
เป็นทรงพุ่มค่ะ
นะ
แล้วยังไงคะอาจารย์พออาจารย์เห็นว่ามันเป็นพืชหายากแล้วก็เพิ่งค้นพบใหม่
ใช่เป็นพืชใหม่ของโลกแล้วก็เป็นพืชที่เป็นมงคลเพราะ
ค่ะ ค่ะ
โทษย้ำหนึ่งพืชใหม่ของโลก
เป็นพืชมงคล
ใช่ฮะเป็นพืชที่หายากและใกล้สุ
นะฮะหรือว่ามันเก่ามาแล้วแต่เราเพิ่งค้นพบ
อาจจะมีมานานแต่เพิ่งค้นพบ
เพิ่งค้นพบนะครับ
ฮะโดย
อืม
อันนี้
ศาสตราจารย์ดรธวัชชัย
ก็ตรงกันอย่างที่บราซิลเนี่ยเขาบอกว่าทุกๆ3
นะ
วันเนี่ยมันจะมีค้นพบพืชใหม่ๆอยู่เรื่อยเลย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะฮะ
แต่ต้อง
อาจจะมีมานานหรือไม่ก็อาจจะกลายพันธุ์มาจากนู้นนี้นั้นโน้น
ก็อาจจะมีพัฒนาการมานาน
อ่าค่ะค่ะ
และการลักษณะประจำพันธุ์ก็จะต่างกัน
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นหลักทางพฤกษศาสตร์
ค่ะแล้วยังไงต่อคะแล้วพอเริ่มเป็นน้ำหอมได้ยังไงคะ
ที่พอเป็นพืชใหม่ของโลกเราก็เลยสนใจแล้วเป็นพืชที่เป็นมงคลยิ่งเพราะได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระนางเจ้า
ค่ะค่ะ
และดอกก็หอมด้วย
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็เลยเราคิดว่าถ้าเราทำวิจัยโดยเอาดอกมาสกัดเป็นสารหอมก็น่าจะเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านไปด้วย
ขอโทษอาจารย์จบสายเคมี
อ๋อค่ะ
ผมจบเคมี
อ๋อเพราะ
จบเคมีเป็น
อินทรีย์
ว่าอาจารย์จบเคมี
อาจารย์สาขา
ครับผม
ก็เลยมาสกัดนะฮะ
เคมี ทำเริ่มต้นนานหรือยังคะอาจารย์คะตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆครั้งแรกเราเริ่มทำวิจัยนำร่องตั้งแต่ปี 2550
โอ้นานแล้วเหมือน
9 ปีจะ
ครับผม
กันเนาะ
10 ปีอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ฮะแล้วก็
อ๋อค่ะ
ครับ
เพิ่งมาต่อยอดขออนุญาตเป็นกิจจลักษณะในปี 2559 นี่เอง
อ๋อเพิ่งโอ้โหใช้เวลานาน
แต่จริงเราเก็บมาพยายามเก็บจริงๆไม่ ที่เราเก็บไม่ดอกโมกราชินีไม่ได้มีที่วนอุทยานแห่งชาติถ้ำเพชรถ้ำทองที่เดียวนะ
ทำเพชรทำทองคือที่เมืองกาญเนี่ยเหรอคะ
ที่ไม่ใช่ที่นครสวรรค์ครับเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์
โอ้ไปที่นครสวรรค์อีก
นครสวรรค์ฮะ
ที่สุดนะมีเยอะที่สุด
เพราะว่าอาจารย์เคยสอนอยู่ที่นครสวรรค์
อ๋อ
ใช่ครับ
ก่อน
พบที่สระบุรี
ใช่ครับอยู่โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์กับตากฟ้าวิชาประสิทธิ์
อ๋ออาจารย์เสนโรงเรียน
อ๋อ
ใช่ครับมัธยม
โรงเรียนมัธยมมาก่อน
ใช่ครับ
ครับผมครับ
อ๋อพบที่สระบุรีไปมีมากที่
แล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่นครสวรรค์นะ
นครสวรรค์
นครสวรรค์
เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์
แล้วคนเมืองกาญไปศึกษา
ก็
เลยแล้วก็
<laughs>
ไม่เขา
เมืองกาญ
อยู่คน
ศึกษาอยู่แล้วครับ
อ๋อเขาศึกษาอยู่แล้วอ๋อ
แล้วผมได้เอามาวิจัย
และเมืองกาญที่มหาวิทยาลัยเราตั้งอยู่มันมีดอกโมกต้นโมกนี่ขึ้นไหมฮะ
ค่ะ
มีครับตอนนี้ก็เริ่มจริงๆที่ศรีสวัสดิ์ได้ทราบว่ามีเหมือนกัน
ครับครับ
เพราะพืชดอกโมกราชินีโมกราชินีเนี่ยกระจายอยู่ตามเขาหินปูน
เขาหินปูน
อ๋อเหรอคะอ๋อสระบุรีถึงเยอะไงเขาหินปูน
ฮะแต่ที่อย่างสระบุรีก็มีแต่ยังไม่เยอะเท่ากับตาคลี
ครับ
ตาคลีอ๋อ
แต่ตอนนี้ในแถวศรีสวัสดิ์ก็ได้
แล้วปลูกต้องปลูก
ทราบว่าพอ
แบบพื้นดินทั่วไปเลยปลูกขึ้นไหมคะอาจารย์ค่ะ
จริงๆถ้ามีหินปูนมีอะไรจะช่วยทำให้เขาเจริญได้ดีเพราะชอบขึ้นอยู่ตามเทือกเขาหินปูน
อ๋อต้องมีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นหินปูนด้วยทีนี้พอสกัดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลของการสกัด
ใช่ฮะ คือสกัดปรากฏว่าสารหอมที่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ ผมขนาดผมเป็นผู้ชายนะผมว่ากลิ่นมันหอมละมุน
หอมละมุน
อ๋อครับครับ
นะหอมละมุน
คือไม่รู้ว่าทีวีไม่มีห้ามิติอ่ะไม่งั้นจะให้ดมด้วยนะคะแต่
ฮะ ฮะ
นี่
ก็
ว่า
คือดอกโมกใช่ไหมฮะ
อันนี้ดอกโมกที่เราสกัด
ดอกโมก
ดอกโมกครับ
แล้วครับ
ที่แห้ง
ที่สกัดแล้วที่แห้ง
เป็นกากที่
ดอกโมกแห้ง
สกัดแล้วไม่หอมแล้วมั้งครับ
เราเหลือ ไม่หอมแล้วครับ
ไม่หอมนะฮะสกัด
เอากลิ่นออกไปแล้ว
ตัวที่เป็นหัวน้ำหอมคือตัวนี้
แล้วครับ ครับ
ยกดูได้นะครับอาจารย์ครับ
โอ้เข้มข้นเลยอ่ะ
ตัวนี้คือเป็นหัว
ครับผม
เป็นหัวน้ำหอม
น้ำหอมละ ที่จริงเขาเรียกว่าแอบสูตสารหอม
อ๋
ครับ
ฮะแต่จริงชาว
อ
ซึ่งไม่ใช่ตัวน้ำหอมนะฮะต้องเอาไป
บ้านก็
ว่ามันเข้ม
ผสมอะไรอีกถึงจะ
ใช่ฮะนี่เป็นเหมือนวัตถุดิบตัวหนึ่ง
ข้นกว่า
วัตถุดิบ
ใช่
ต้องไปเอาไปผสมกับ
ใช่เราตอน
แอลกอฮอล์ป่ะคะ
จากประโยชน์ตรงนี้คือเราสามารถที่พัฒนาตำรับสารหอมได้มากมาย
แล้วทำไมอาจารย์มีตั้งหลายขวดนะคะ
ครับ
คือที่เราทำเนี่ยจริงๆมันมีอันนี้เป็น อีกพืชหนึ่งที่เรากำลังจะเริ่มทำ
คือ
คือเป็นคิ้วนางหรืออรพิมที่เป็นไม้ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
อ๋อเคี่ยวนางหอมเหรอคะเคี่ยวนาง
ก็ไม่หอมแต่เป็นไม้ที่มีดอกสวยมากเขาเรียกคล้ายๆกล้วยไม้ป่า
อ๋อแต่ไม่หอมอ่ะ
ก็ยังไม่น่าจะไม่มีใครทำแต่เราก็เลยคิดว่า
อ๋อ และอันนี้ล่ะคะอาจารย์คะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นโมกราชินีเหมือนกันฮะที่นี่
ครับ
แต่แล้วต่างกันยังไงคะอาจารย์คะ
บางที คืออาจจะเป็นคนละครั้งกัน
คนละครั้งแล้วกลิ่นเหมือนกันไหมคะ
ฮะ กินถ้ากินหลักๆจะเหมือนกันหมดเลย
ขอดมได้ไหมคะ
ได้ครับอันนี้หัวน้ำหอม
มันจะคุณกลิ่นแรงไหมคะดมจากฝา
ก็จะฉุนหน่อยครับไม่เหมือนกับที่เราไปผสม
โอ้แต่หอมอ่ะ
อาจารย์ครับแล้ว
หอมมาก
ท่านผู้ชมอยากให้ดมอะค่ะมันหอม
มหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีเราเนี่ยมีห้องแลบที่จะ
หอมจัง
สกัดงานอย่างนี้ได้เหรอครับ
เป็นความโชคดีที่ผมเคยขอทุนวิจัยจากวช.แล้วก็ได้เครื่องมือที่เป็น
จากไหนนะ
จากวช.
วช ค่ะ
ฮะ
วชคือ
เป็นอะไรนะสภาวิจัยแห่งชาติ
คือ งานสำนั
อ๋อ
สำนักงานสภาวิจัยแห่ง
กงานวิจัยแห่ง
แล้วเขา
ชาติ
สภาวิจัยแห่งชาติ
ก็ให้เครื่องไม้เครื่องมือให้งบประมาณมา
ก็ได้ทุนแล้วก็เลยซื้อเครื่องมือตัวนี้มาเป็นใช้งานต่อเนื่องได้
อันนี้ไม่ใช่ไม่หอม
ครับครับ
แล้วก็มหาวิทยาลัยได้ ในศูนย์วิทยาศาสตร์เป็นโครงการ World Bank
ก็ฮะ
ก็จะมีเครื่องมือพื้นฐานทางด้านการสกัดสารทางเคมีอินทรีย์นี่เยอะ
อื
ครับครับครับ
ฮะก็เป็นประโยชน์ที่ใช้อย่างคุ้มเลย
ม
ครับผมครับ
ฮะ
ค่ะไม่แล้วอาจารย์สกัดมาเสร็จแล้วอาจารย์ มาทำเป็นอะไรคะมา
ทำเป็นน้ำหอม
ฮะที่เราสกัดที่เป็นหัวน้ำหอมแล้วก็มาปรุง
ทำเป็น
อ่ะแยกให้ถูกนะฮะท่านผู้ชมอันนี้เอาออก
เป็น อันนี้
อันนี้คือ
นะฮะอันนี้ไม่เอาละ
เอาออกได้ครับ
อันนั้นสกัด
อันนี้หัวน้ำหอม
อันนี้เป็นของ อันนี้ของอรพิมและคิ้วนาง
หัวน้ำหอมนี้อรพิม
เคี่ยวนาง
อันนี้สองอันนี้ก็จะเป็นโมกราชินีเหมือนกัน
มองแต่คนละกลิ่นนะอันนี้หอมกว่า อันนั้นมันกลิ่นคนละมันไม่เหมือนกันเลยอะ
ก็ จริงๆธรรมชาติของพืชเนี่ย เหมือนกับ raw material หรือวัตถุดิบเนี่ยมันอาจจะมีการเพี้ยนไปบ้างฮะตรงนี้สำคัญ
นี่มันต้องคุมแล้วมันจะคุมคุณภาพให้มันนิ่งยังไงอาจารย์คะ
จริงๆกำลังจะบอกเลยว่าถ้าเราอยากให้คุณภาพคงที่สม่ำเสมอต้องไปเข้าห้องปฏิบัติการเช็ค
เขาแลบ
องค์ประกอบหลัก
นะคะ
ครับ
ๆจริงๆเราตอนทำวิจัยเราหาสารที่เป็นองค์ประกอบหลักไว้แล้ว
อ๋อครับ
ฮะ
แล้วเวลาทำน้ำหอมออกมาตอนนี้อาจารย์คุมคุณภาพได้หรือยังคะ
ก็จริงๆอันดับแรกต้องคุมเรื่องวัตถุดิบก่อน
เนาะเพราะว่าไม่งั้นน้ำหอมมันไม่คงที่มันก็จะ
ฮะ ใช่แน่นอนฮะ แล้วก็ตัวที่เป็นกลิ่นน้ำหอมพื้นฐานนี่เราก็ต้องควบคุมด้วยเหมือนกัน
คนก็จะ ไม่กล้าใช้ ค่ะแล้วตอนนี้ทำออกมาเป็นพัฒนามาเป็นน้ำหอมกี่แบบอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ที่จริงที่สูตรน้ำหอมพื้นฐานเรามี4กลิ่นแต่ละกลิ่นก็คือแต่ละสูตรเพราะว่า เราคิดว่า น้ำหอมที่จะเหมาะกับประชาชนหรือคนทั่วไปเนี่ยมันมีกลิ่นพื้นฐานที่ชอบไม่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นโดยหลักการเนี่ย
แต่ใช้โมกพื้นฐานเหมือนกันหมดแต่ว่าส่วนผสมเป็นตัวหลัก
ยัง แต่ตัวโมกเป็นตัววัตถุดิบที่เป็นหลัก
แล้วก็ส่วนผสมอื่นจะเป็นอะไรบ้างคะอาจารย์
20% ก็เป็นกลิ่นน้ำหอมก็คือเป็นกลิ่นที่เราให้เขาปรุงกลิ่นมาที่เหมาะกับ
แล้วเป็นดอกไม้เหมือนกันไหมคะ
การใช้งาน อาจจะเป็นอาจจะ จากบริษัทที่เขารับทำน้ำหอมก็ได้
เป็นสารเคมีเป็น
เพราะว่าวัตถุดิบมีหลายชนิดเช่นแม้กระทั่ง กลิ่นชะมดเช็ดเคยได้ยินนะครับ
อ่ะเคยค่ะชะมดเช็ดแพงอ่าฮะ
นั่นตัวนี้คือวัตถุดิบที่มาปรุงเป็นกลิ่นหอม
จากปลาวาฬนี่ก็ได้
ค่ะ
นั่นนะเป็น
ฮะจากปลาวาฬก็เอามาทำเป็น
ทีนี้เราต้องการกลิ่นพื้นฐานแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
ครับ
หรือกฤษณาไม้กฤษณา
เขาก็จะไปปรุงกลิ่นมาให้เรา
ครับ
อ๋อ
คราวนี้คุณสิริบูรณ์พอเป็นน้ำหอมแล้วไม่ได้ชื่อน้ำหอมโมกราชินีนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้รับพระราชทานนามนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรง
สิรินธารา
พระกรุณาพระราชทานนามผลิตภัณฑ์สารหอมจากดอกโมกราชินี อันเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอด วิจัยมีนามว่าสิรินธารา
ธาราเพราะเนอะคะสิ
ความหมายคือสายทานแห่งเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร
โอ้โห
นั่นคือชื่อน้ำหอมนี่นะ
แล้วก็สีม่วงนะเห็นไหม
เป็น
ครับผม
คะว่า
ผลิตภัณฑ์สารหอมที่ได้
เป็นสารสีม่วงเป็นใช้สี
ครับผม
จริงๆ
ม่วงเป็นเอกเป็นสัญลักษณ์ด้วยเหมือนกัน
ครับนี่คื
ฮะ
อผลิตภัณฑ์ของตกลงลิขสิทธิ์เป็นของใครครับ
ผมยกให้มหาวิทยาลัยไปจัดการ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
เป็นจดสิทธิบัตร
ครับผมครับ
ใช่ฮะ
นะคะในเรื่องของน้ำหอม 4ตัวถูกไหมคะอาจารย์หญิงขอ
แต่ ไม่เป็นสารหอมที่เป็นผลิตภัณฑ์จากดอกโมกราชินี
เป็นสารหอม อ๋อแล้วก็เอามาพัฒนาเป็นน้ำหอม
ฮะ ตอนนี้ตำรับจะเป็นกี่ตำรับนี่ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนหรือสูตรผสมที่เราทำ
4ตัว อ๋อแล้วตอนนี้ทางอาจารย์ทำเบื้องต้นนี่คือทำสี่
ทำเป็นสี่กลิ่นก่อน
แล้วมีตัวอย่าง4กลิ่นไหมคะอาจารย์คะ
สี่กลิ่นที่เป็นตัวอย่าง
นี่
เดี๋ยวนะจะมี
เดี๋ยวท่านผู้ชมดมไม่ได้เดี๋ยวดิฉันดมให้แล้วดิฉันจะอธิบายความว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้าง
คือ จริงๆแล้ว คุณหญิงลองเปิดดูได้เลยนะครับ
ได้ค่ะอันนี้แล้วมันจะมีเบอร์ไหมคะอาจารย์
ได้เลยครับ อาจจะมีเขียนไว้ที่เป็นป้ายเล็กๆฮะ
อันนี้
ก็จะมี
อ๋อ อันนี้อะไร
จริงๆตอนนี้ปัญหาเรื่องบรรจุภัณฑ์เรายังมีปัญหาอยู่ครับอาจารย์
วินเชีย
แล้วมหาวิทยาลัยเราทำขวดได้เหรอครับ
ซิง ค่ะโอ้ตายก็ตาไม่เห็น
ก็คงต้องไปเลือกแบบขวดที่สวยงามอีกทีหนึ่ง
15%
ครับ
ฮะอันนี้ตำสูตร3
สุดอันนี้สูตรหนึ่งเหรอคะอาจารย์คะอันนี้คือหนึ่ง
ฮะอันนั้นหนึ่งถ้าจะมีเลขอยู่ท้ายๆนะครับ
เราจะทำยังไงดีอะถึงจะได้กลิ่นเดี๋ยวนะคะ
ก็ คือจริงๆเราจะมี
เดี๋ยวเอาทีละนิ้วแล้วกัน
จริงๆเรามีกระดาษทดสอบเนาะแต่ไม่ได้เอามาวันนี้เขาต้องขอโทษฮะ
<laughs> มีกระดาษทดสอบเหรอคะ ไม่ได้เอามาอีกเอานิ้วอีกทดสอบแล้วกันนะคะ
แต่รู้สึกการตอบรับจะเป็นสูตรที่4นะ สูตรที่4จะมีคนชอบ
มันก็หอมนะคะ หอมหวานหวาน นี่สูตรหนึ่ง
แต่อันนี้เหมาะสำหรับพวกที่ชอบกลิ่นออกหอมหวาน
หอมหวานหอมหวานหอมหวาน
มีอาจารย์แยกไหมกลิ่นสำหรับผู้ชายกลิ่นสำหรับผู้หญิง
จริงๆกลิ่นผู้ชายนี่ผมว่าต้อง
ไม่มีเลยค่ะกินผู้ชาย ผู้หญิงเบอร์สองเบอร์สองอยู่ไหนคะอยู่ที่พี่ดำรงปะคะ
เราต้องพัฒนาตำรับใหม่อีกฮะอาจารย์ อันนี้มี
อันนี้เบอร์อะไรฮะ
มองก็ไม่เห็น
อันที่สี่ครับอันที่สี่ที่ว่าคน
สี่เบอร์สี่
เอา
ที่เบอร์
ครับ
เบอร์สองอีกขอเบอร์สองค่ะ
สี่คนตอบรับมากหน่อย
อะไรอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหอมค่ะพี่
เบอร์สี่คนตอบรับมาก โอเคครับ
เบอร์หนึ่งหอม
ของผู้ชายนี่ผมพอดีผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้ก็เลย
อาจารย์มีเบอร์สองอันนี้เบอร์สองปะคะ หอมหอมหวานหวานนะคะเบอร์สองอยู่นั่นนะคะ
ต้องให้เขาพัฒนา ฮะ
เบอร์สองค่ะพี่หญิงขอยืมเบอร์สอง
ครับ
ขออนุญาตขอผ่านอาจารย์นะคะ
อันนี้ท่านผู้ชมจะสับสนหน่อยนะฮะเราจะรู้กันเอง 2-3 คนนะ
แต่สี
ฮะเวลานี้เวียนหัวไปแล้วเจอเข้าไป4 เบอร์แล้วเนี่ยครับ
แต่สีม่วงนี่นะอาจารย์มันเป็นสีของฟลาโวนอยด์ที่เป็นสีธรรมชาติเป็นข้อดีของสารสกัดอันนี้
ครับ อ๋อ
เดี๋ยว
พอดี
ครับ
สีออกม่วงๆอ่อน
นี่เบอร์หนึ่ง
ครับ
ๆฮะเป็นสีที่สวยงามมาไม่ได้เป็นสีสังเคราะห์นะ
ใกล้ใกล้ๆกันอาจารย์ค่ะ นะคะหนึ่งกับสอง
ฮะตอนนี้น่าจะเป็นองค์ประกอบของตัวหอมพื้นฐานคล้ายกัน
เดี๋ยว ต้องดมกาแฟจริงๆนะ
ที่เป็น กล่องบรรจุ ผลิตภัณฑ์
ตอนนี้เรา
หอมทั้ง
อย่างนี้
เพิ่ง
คู่เลยค่ะ
ขายกล่องหรือขวดละเท่าไหร่ครับ
เริ่ม
หอมทั้งหนึ่งทั้งสองก็หอม
ตอนนี้ต้นทุนเรายังกำลังคำนวณ
ต้นทุน
หนึ่งสอง
อยู่
อ๋อ
นะเพราะว่าต้นทุนในการเก็บเนี่ยถ้าเราไม่คิดค่าแรงในการเก็บนะ
หนึ่งสอง สาม พี่ดำรงขาอยู่สามอันนั้นไหมคะ
ก็ตกซีซีละ 20 25 บาทโดยประมาณ
สามมีไหมคะ
แต่พอมา
3 ครับ
ขออนุญาตเอามือขวามา
เป็นน้ำหอมนี่ก็จะมี
<laughs> เริ่มสับสนนิ้วเอามือขวา
ต้นทุนจะอยู่ที่น้ำหอมพื้นฐานด้วยเหมือนกันฮะ จริงๆเรามีให้ทดสอบ
นะอันนี้จะ
ผมแนะนำอย่างนี้นะอาจารย์เรื่องบรรจุภัณฑ์เนี่ย
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหอมสุด
ครับผม
ผมก็ไม่รู้ว่าราชภัฏกาญจนบุรีเรา ชำนาญหรือเปล่าเนี่ยเราปรึกษากับมศวประสานมิตร
จะเป็นลม
<laughs> ครับผม
กับอาจารย์ชลวิทย์ได้
ครับผม
นะครับอาจารย์ชลวิทย์ได้นะฮะ
ก็หอมนะคะ
อืม
เพราะว่าวันนั้นเราก็เชิญอาจารย์ที่ออกแบบทางด้านแพคเกจจิ้งเนี่ยมาคุย
หอมหอม
กับในรายการของเราเนี่ย
เดี๋ยวนะเบอร์สี่
ถ้าเผื่อว่า มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษานะครับ
เบอร์สี่เบอร์สี่
ร่วมงานกันประสานงานกัน มันก็จะทำให้เรา
ที่จริงต้องฉีดเป็นละอองคุณหญิง
ต้องเป็นละออง
มีความเจริญ
ฮะ
<laughs> มันเริ่มมาไหลเป็นทางแล้วค่ะ
ทางด้านการศึกษานิสิตนักศึกษาก็จะมีความรู้มีความชำนาญ
นี่ก็หอม
ถ้าเราประสานงานกันนะครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์
นะฮะ
ครับผม
หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ตอนนี้คุณหญิงคงงงไปหมดแล้ว
งงมั่วแล้วฮะ
กำลังงงนิ้วสี่มือสี่สองมือสิ
เพราะ
เบอร์หนึ่งหอมสุดเลย
ถ้าดมหลายๆอันมันจะสับสนนะ
มันสับสนครับ
ฮะเพราะกลิ่นมันจะเริ่มงง
ผมไม่อยากดมกลิ่นเขี้ยวนางจัง ชื่อมัน
<laughs> คิ้วนางครับคิ้วนาง
คิ้วหรือเขี้ยวฮะ
คิ้วครับคิ้ว
อ๋อคิ้วนาง
คิ้ว
นั่นต้อง
ขออภัย
นางครับ
เป็นเขี้
นะครับคิ้วนาง
วรพิมพ์วรพิมพ์
ยวดำรง
เพราะว่าเป็นไม้ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
นี่คิ้ว
ครับ
แต่กลิ่นหอมสู้โมกราชินีไม่ได้นะครับ
เบอร์หนึ่ง
ครับ
ฮะ
อาจารย์ทำขายหรือยังคะ
ตอนนี้ผมให้มหาวิทยาลัยไปดำเนินการเพราะว่าผมยกให้มหาวิทยาลัยเป็น
ติดตัวไหมคะอาจารย์ติดนานไหมคะอาจารย์คะ
จริงๆตอนนี้ถ้าใส่เบสน้ำหอมหรือน้ำหอมพื้นฐานที่แต่ละสูตรนะอยู่ได้ประมาณ24 ชั่วโมง
อ๋อเพราะว่าพูดจริงๆแล้วกลิ่นแรง
แต่ถ้าเป็น
หมายว่ากำลังถามว่าติดทนนานมา
นะคะจริงค่ะ
แต่ถ้าเป็นโมก
ฉีดปืดหนึ่งตอนเช้าเนี่ยฮะ
แต่ถ้าเป็นโมกธรรมดานี่ประมาณ1 วัน
1 วัน
หนึ่งวันก็นานนะคะ
ไม่ 12 ชั่วโมงครับขอโทษครับ
ครับ
12 ชั่วโมง
12 ชั่วโมง
แต่ก็หอมมากเลยอะค่ะ
คือฮะ เพราะว่าจริงๆหลักการปรุงน้ำหอมเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่
กำลังจะ
ครับ
อยู่3ช่วงคือช่วงแรกเราเรียกว่า top note
หนึ่ง
top note ครับ
กับช่วงกลางคือ middle note
middle note
และช่วงสุดท้ายคือ end
nose คือจมูกใช่ไหม
note คือการได้กลิ่นหรือกลิ่น
ได้กลิ่นนะ
การได้กลิ่นนะครับ
ฮะ ฮะเพราะ end note เนี่ยถ้า end note มากของคุณหญิงจะอยู่ได้อาจจะมากกว่า24 ชั่วโมงก็ได้
อ๋อ
เพราะการสร้างน้ำหอมนี่คือถ้ามี top note เข้ามาในกลิ่นกระจายเลย
อ๋อ
อาจารย์ครับถ้าเราผลิตมากๆเนี่ยไอ้ที่สกัดแล้วเนี่ยต่อไปจะใช้ประโยชน์ไปทำปุ๋ยไปทำอะไรได้ไหมครับ
อันนี้นะถ้ามันเยอะขนาดนั้นก็ทำได้ฮะไปทำเป็นพวกปุ๋ยหมักเป็นอย่าง
ใช่ไหมฮะ ทำได้ใช่ไหมครับ
อาจารย์ทำน้ำหอมหญิงซื้อเลยค่ะเนี่ยหญิงเอาเบอร์หนึ่งอาจารย์ค่ะเบอร์หนึ่งหอมเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม
อื่นได้ ก็ เดี๋ยว ทางทีมงานคงมีให้ทางท่านพิธีกรนะครับ
ไม่หมายถึงว่าแบบ
ครับ ครับ
คือเราอยากให้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ขายโดยทั่วไป
ครับ
แล้วก็ใช้ชื่อน้ำหอมซีรินทารา
ฮะสิรินธาราตอนนี้
หอมมากเลยอ่ะ
อันนี้ท่าน
คือ มีน้ำหอมหลายยี่ห้อที่กลิ่น
อาจารย์
คล้ายๆแบบนี้เหมือนมอชิโน่คล้ายๆมอชิโน่
ณรงค์เดชท่านอธิการบดี
ใช่ครับ
ก็ต้องรับหน้าเสือนะฮ
จริงๆท่าน
หอม
ะท่าน
อธิการสนับสนุนเต็มที่เลยแล้วก็ท่านรองอธิการสุภกิจ
ครับอาจารย์ณรงค์เดช อาจารย์สุภกิจด้วย
ท่านอาจารย์
ครับ
ดร.
โอ้ดีจังเลย
ณรงค์เดชด้วย
ครับ
อะค่ะ
จริงๆผมต้องขอบคุณ
ครับ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จตั้งแต่
คือใครอาจารย์อยากจะขอบคุณใครเชิญเลยครับเราต้องสนับสนุน
อันดับแรกคือตั้งแต่ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิเชียรเพียงโงก ที่ให้ผมเริ่มทำวิจัยเรื่องโมกราชินีตั้งครั้ง
ครับผม
อืม
แรก
ครับครับ
แล้วก็ตั้งแต่พวกเจ้าหน้าที่
ครับ
พนักงานของวนอุทยานแห่งชาติถ้ำเพชรถ้ำทอง
อืม ครับ
นครสวรรค์
ครับ
แล้วก็ทางทีมงานทุกคนแล้วก็ รวมทั้งท่านอธิการบดีดร.ณรงค์เดชรัตนนนท์เสถียรเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ท่านรองอธิการบดีสุภกิจ
ครับผม
จริงๆแล้วความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียวครับอาจารย์เป็นทีมงานที่ช่วยกันทุกคน
ครับผมดีจังครับ
จริงๆแล้วนี่อาจจะเป็นต้นทางถ้าสมมติว่าเกิดว่าในชุมชนไหนเขามี
นะฮะ อืม
ดอกไม้ประจำถิ่น
ครับครับ
หอมๆหรืออยากจะลองทดลองทำน้ำหอมนี่ปรึกษาได้ไหมคะอาจารย์ที่ราชภัฏ
ได้ยินดีครับยินดีมากเลย
ให้คำปรึกษาได้เนาะคะอาจารย์เพราะว่าอย่างว่าดอกไม้ในเมืองไทยนี่มีเยอะ
ใช่ครับได้
มีไงฮะ
มาก
ใช่
ก็จากอย่าง
เลยที่หอมๆ
เยอะมาก
อุทาหรณ์
น่ะ
แล้วยิ่ง
ที่เรานำเสนอว่าที่บราซิลเนี่ยมีการค้นพบพืชพันธุ์ใหม่ๆทุก3 วัน
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นผมยกตัวอย่างที่ลาวเนี่ยนะฮะอยู่ทางเหนือของลาวใช่ไหมฮะขึ้นไปบนภูเขามีข้าวอยู่พันธุ์หนึ่งชื่อข้าวพันธุ์ไก่น้อย
อืม
เป็นข้าวที่เอื้ออำนวยต่อการผลิตเบียร์ที่ดีของลาวคือเบียร์ลาว
เบียร์เหรอ
เบียร์ลาวเนี่ยมันก็มีขายอยู่ทั่วไป
ดาวอะเหรอคะดาวอะไรไหม
นะฮะ ใครอ่านเขยเบียร์หรือเขยลาวที่จริงคือเบียร์ลาวเนี่ย
เคยลาวอ่า ค่ะ
ทั่วๆไปก็ อร่อยตามภาษาคนดื่มเบียร์แต่เบียร์ที่มีคุณภาพดีอร่อยเป็นพิเศษเนี่ยคือเบียร์ที่ทำจาก
ข้าวไก่น้อย
ข้าวไก่น้อย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมอยากให้อย่างเงี้ยในประเทศไทยเรานะ ในประเทศไทยเราอาจจะมีข้าวพันธุ์อะไรก็ได้ที่อาจจะมาทำเหล้าขาวได้อร่อย
ค่ะ ก็ผิดกฎหมายสิ
ก็ต้องแก้กฎหมายที่คุณศิริบูลในต่างประเทศนี่เคยไปที่ฝรั่งเศสนี่นะฮะแต่ละเมืองเขาจะมีไวน์ของเขาแล้วเขาจะภาคภูมิใจมาก
อืม
อำเภอจัง ในอำเภอกำนันอะไรจะมาดูแลการซีลการดูแลการเก็บ
วายยัดทั้งหลาย
อะไรเขาเรียก aging การควบคุมเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้ชุมชนเหล่านั้นเนี่ยมีผลิตภัณฑ์
อืม
มันส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยสมมติคนที่เป็นคอเบียร์คนไทยก็ไม่ได้ต้องไปที่พันธุ์ข้าวน้อยไก่น้อย
อืม เอ้ยก็กลายเป็นว่าเราก็สนับสนุนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สิคะ
เราแต่เราสนับสนุนให้ชุมชนมีรายได้คุณไปปล่อยให้รวยอยู่ไม่กี่คนเหรอ
อ๋อคือหมายความว่าถ้าไหนๆจะต้องขายได้ก็ให้ขายกันทั่วประเทศไปเลย
ใช่ไหมฮะ คือไหนๆเขาก็กินอยู่แล้วให้เขากินซื้อในผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นเขาตำบลเขาอำเภอเขาถ้าเขาอยากจะซื้อน้ำหอมก็ไม่ต้องไป
ของเขา
อะไรหรอกไม่ต้องไปปารีสอะไรหรอกที่นี่แหละไปปารีสจะโดนผู้ก่อการร้ายไปที่เมืองกาญนี่แหละครับ
เนาะเจอโมกราชินีไปจังหวัดนั้นเจอดอกไม้นู้นอันนี้ดอกไม้นี้อะไรเงี้ย
ใช่ไหมผมคิดมัน ต้องคิดใหม่แล้วบ้านเมืองเราต้องคิดใหม่แล้ว
จริงๆแต่ละ
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ที่ก็มีดอกไม้เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดเหมือน
ใช่
เนาะ
กันนะ
ครับ
คะ
ซึ่งจะ
ครับ
ใช่หอมหอม
เป็น อัตลักษณ์ของแต่ละที่ไป
เพราะว่าท้องถิ่นมันก็
อืม
ใช่ครับ
ภูมิอากาศมันก็อาจจะแตกต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับยิ่
อุ้ยแต่
ตัวดินเนื้อดินก็แตกต่างกัน
อ่ะ
งถ้าเป็นไม้หอมประจำจังหวัดเนี่ยน่าสนใจถ้ายัง
อืม
ครับ
ไม่มีใครทำวิจัยนะ
อืม ค่ะเอาน่าสนใจ่มาก
อย่างเช นศรีสะเกษได้ทราบว่าเป็นต้นลำดวนนะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งกลิ่นลำดวนก็หอมเป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน
ลำดวน ใช่ใช่ลำดวนนี่
ครับ
ฮะ
ก็เป็น
ครับครับ
อะไรนะดอกไม้สมุนไพร
ซึ่งวิธีการสกัดก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากเพียงแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการสูญเสียกลิ่นบ้าง
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่วิธีที่เป็นความลับอะไร
อาจารย์
ครับ
ครับ
สอนได้เลย
ก็จริงๆฝึกไม่นานใช่ครับ
ชุมชนไหนอยากทำเพราะว่าจริงๆหญิงเห็นด้วยเนาะ
ฮะ
ฮะ
เออถ้าเกิดว่าเราทำคือ จุดหนึ่งที่เราเป็นจุดขายในเรื่องการท่องเที่ยวคือเรื่องของสปา
ใช่ใช่
สิ่งที่สำคัญ
อันนี้
นี่เข้าเลย
ที่อยู่ในสปานี่คือของหอมใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นกลิ่นไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ฝรั่งที่ติดใจสปาไทยเนี่ยเขาไม่ได้ใช้น้ำหอมอะไรของฝรั่งเศสไม่ได้ใช้เลยลาเวน
ของเมืองนอกเลยใช่ค่ะใช้ของไทย
เดอร์เนี่ยนะฮะเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ใช้ของไทยผมว่าเนี่ยดี
มีโรงแรม5ดาวมากมายที่มีสปาของตัวเองแล้วเวลาจะใช้น้ำมันนวดเนี่ยก็เป็นกลิ่นดอกไม้ไทย
ใช่ฮะ
ครับ
ซึ่งเวลาเราไปนวดเราจะชอบกลิ่นดอกไม้ไทยมากเพราะมันหอมเย็น แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีสารเคมี
ครับ
มันหอมละมุน
เพราะฉะนั้น
หอมละมุน
หอมละมุน
ฮะหอม
หอม
เพราะฉะนั้น
ละมุน
ละมุน
ในแต่ละพื้นที่ถ้าเกิดว่ามีดอกไม้หรือว่าไม้หอมประจำพื้นถิ่นของตัวเอง
ใช่ฮะ
ก็มาสกัดเป็นน้ำหอมเป็นน้ำมันหอมระเหยเอาไว้นวดในสปาเอามาเป็นนะ
ฮะ
อาจารย์ที่สอนวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยต่างๆทั่ว
ใช้เองได้เลย
ราชภัฏทั้งหลายค่ะ
ประเทศทั่วราชอาณาจักรนะรวมทั้งราชภัฏก็น่าจะได้ทำอาจารย์ครับต้นทุนการสกัดเนี่ยมันใช้เงินเยอะไหมครับ
จริงๆตอนนี้ถ้าพูดถึง เราคิดจากวัตถุดิบที่เราไปเก็บกับค่าใช้จ่ายการเดินทางเนาะตอนนี้อาจจะยังแพงอยู่เนาะ
ครับ
เพราะจากนครสวรรค์กาญจนบุรีก็เอาเรื่องเหมือนกัน
ค่ะขวด
อ๋อครับ
ก็
หนึ่ง
ซีซีจากหัวน้ำหอมซีซีนึงเนี่ย ถ้าคิดค่าใช้จ่ายก็ประมาณ25 บาท
โอ้อาจาร
25 บาท
อาจารย์ขา
ย์หยุดพูดเถอะมันเดี๋ยวขายแพงไม่ได้อาจารย์หยุดพูด
ต่อซี
อาจารย์ขา
อาจารย์ไม่บอกต้นทุนการผลิตหมดเสียตลาดหมด
ก็แต่จริงๆไม่
น้ำหอมขวดละกันหลายพันอาจารย์บอก 25 บาท
น้ำหอม
25 บาทนี่คือเราไม่รวมกลิ่นน้ำหอมพื้นฐานนะ
ให้รวมเถอะอาจารย์ขา
โอ้โหอาจารย์
ฮะ
อาจารย์รวมยังไงเนี่ยต้นทุนอีกว่าไม่เป็นหลักร้อย
ไม่พูดถึงอันนี้อาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้คน
เขาขายกันขวดละเป็นพันๆ
ครับ
ที่มีดอกไม้ในท้องถิ่นเนี่ยอยากมาทำมาก
อาจารย์
ไม่
ขึ้นด้วย
พูดผิดไปที่จริง 25 ดอลลาร์
อาจารย์ต้องบอกแพงๆอายุใช่ใช่ใช่
25 ยูโร25 ยูโร หน่วยเงินผิดตกไป
ก็
ลืมค่ะค่ะ
แต่ผมเชื่อว่า มันจะเป็นประโยชน์ในการ เป็นพลังให้คนอื่นที่อยากจะทำ
ครับ
เนี่ย
น้ำหอมน่าทำ
ความน่ารักน่ะ
นะ
นี่คือความเป็นอาจารย์โด
ความซื่อความเป็น ตรงไปตรงมา
ยวิชาชีพแล้วก็โดยคุณธรรมจริยธรรม
ไม่มีพาณิชย์อะไรใช่ค่ะใช่น่ารักที่สุดเลยวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
นะครับ
ต้อง
ขาอาจารย์ดร.เฉลียวเพชรทองอาจารย์ประจำสาขาวิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีขอบพระคุณมาก
ครับแล้วก็ต้องขอ
คนครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์มา
ท่าน อธิการบดีที่อำนวยความสะดวกนะฮะอาจารย์ดร.ณรงค์เดชนะครับ
โอ้ ครับผมเป็นผู้
ค่ะขอบคุณพี่ดำรงด้วยค่ะพาของหอมมาให้อีกนะ
ครับยินดีครับเดี๋ยวในนามของกรรมการสภามหาวิทยาลัยจะมอบให้นะฮะพี่ซื้อเองก็ได้เพราะว่าต้นทุนมัน40เลย25 บาท
25 ขอ
โอ้ยโอ้ยครับ
25 US ค่ะเอาละพักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามเรื่อง
นะครับ
ก็จริงๆเราคิดจาก
เล่าจากอาจารย์ชลวิทย์
ครับ
สิ่งที่ไม่ได้เป็นอย่างเช่นค่าแรงเราก็ไม่ได้ไปคิดเนาะ
ครับ อ๋อครับครับเอาละครับอาจารย์หมดเวลาแล้วครับอาจารย์
อันนี้ไม่ได้คิดเลย ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ขอบพระคุณ
ครับผมครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs>